สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ Soul of Gamer อีกครั้งนะครับ กับผม Teardrop คนเดิมครับ กับ Devil May Cry ภาค 4 นะครับ คราวนี้เราก็อยู่กันที่ mission ที่ 5 นะครับ แต่ mission นี้เนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วว่าต้องให้ทำอะไรนะครับ ก็ต้องเข้าไปเล่นแล้วถึงจะนึกออกนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเดี๋ยวก่อนนะครับ ขอ power up นิดนึง เลือดเด้อ เอาละฮะอย่าไปเปลืองครับ มันไม่เปลืองอยู่แล้วใช้ไปเลย เอาละครับ ก็เน้นไปนะครับ เรามา start mission กันเลยนะครับ ใน mission ที่ 5 นะฮะ มี movie อะไรนี่ผมก็ขออนุญาตไม่ดูแล้วกัน นะครับ เริ่มต้นมาแม่งก็มีแล้วฮะ อันนี้นี่เราต้องเจอกับ นี่ฮะ ไอ้พวกผ้าบินได้ครับสอยดึงมาลงมา ดึงมาลงมา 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 แล้วก็อัดมันครับ อัดมันให้ร่วงฮะ เสียงเกมดังเลยนะฮะ ก็ มันเบาหรือยังวะเนี่ย เอ๊ะกูก็เบาไปแล้วนะ โอ้โห เบาซะไม่จะหมดแล้วเนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกัน เสียงผมจะได้ยินหน่อยนะครับ เอาละฮะ เรามาเอ้ย ต่อกันเดี๋ยว หุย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  สัตว์มึงอะไรวะ ถือมากูมึงอะ ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ มานี่ดิ มันนี่พี่มันตายยากเหลือเกินวะเนี่ย ลงมาเนี่ยลงมาเนี่ย ไอ้ตัวนี้เราต้องรีบกำจัดมันนะครับก่อนที่มันจะกลับไปร่างเดิมนะครับก็คือต้อง ใช้ step ดึงฮะ ดึงขึ้นบนฟ้าเลยมา เอาหายไปไหนวะเอ้าเฮ้ย ไม่อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหแม่งกลับร่างเดิมโอ้โหมึงเฉือกาดไอ้สัตว์มานี่มานี่มานี่ ไม่จะแดกหรอก แดกยากแดกยากมากมายเลยทีเดียวแหละนะ เอาละครับแล้วต่อไปนะครับ มันจะมี mission ลับครับซึ่งผมก็คงไม่เข้าอยู่แล้วแหละครับให้เราไปขึ้นบันไดนะครับแต่ก่อนนั้นนะครับเงินนะ เงินคือบ่อเกิดแห่งพลังทั้งหลายนะครับ มุมกล้องก่อน ฉกแม่งไม่โดน ผมเล่นน็อกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็เลยมา crash ให้ดูกันนะครับใน การเล่นในระดับ Devil Hunter นะครับ ก็ เจอตัวอะไรวะ โอ้มาไนท์ไวไนท์ไวไนท์ฟึบ กระตุกแม่งว้าว้าว้า แม่งก่อนเลย ข้างหลังแล้วสัตว์กูอยู่ข้างหลังมึงควาย แม่ง เท่กว่าเนโรแปลงร่างอย่างนี้ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย ดึงแม่ง โอ้ยสัตว์แทงกูเหรอแทงกูไอ้สัตว์คนแล้วสัตว์ ปั๊มมัน มาช่วยเพื่อนก็ตายแทนเพื่อน เฮ้ยตัง เอาตังก่อนฮะ วิฮิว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  เอาความสะใจไว้ก่อนนะฮะ เล่นเกมนี้นี่ก็ถ้าเกิดยิ่ง combo มันนี่ก็ยิ่งติดครับ อยากเล่นดัตเต้เต็มทนแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ หลังกระจกนี่ต้องมีอะไรบางอย่างครับ เครื่องมือแม่งส่องแสงอ๋อ mission ลับครับไม่เข้าฮะดื้อครับผม เฮ้ยไม่หลุดฟันดาบ เอาละครับเราก็ต้อง ทำการ เปิดเหล็กมานะครับเพื่อที่จะ ส่งไอ้จิโรเบตที่ข้ามไปฝั่งหนึ่งนะครับ1 2 3ไป ไปแล้วฮะ อันนี้บังคับให้มันไม่ตกนะครับ ยังไงสุดมุมอยู่แล้วเข้าไปครับ จิโรเบตผม พิ้ว ไอ้นี่ตาปุ๊บเราก็จะล่วงมาด้านล่างนะครับซึ่งมันจะเป็นรูลงไปครับ แล้วก็เจอกับผ้าคลุมครับผ้าคลุมบินได้ฮะ เหมือนเดิมครับปุ๊บโดดได้ปุ๊บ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  เนี่ยต้องมาไว้นี่ครับเพื่อจะทำให้เราสามารถใช้แท่นกระโดดได้นะครับแล้วก็เราจะต้องลุยกับไอ้หามันนั่นอีกแล้วฮะ ไอ้ผีผ้าคลุมผีผ้าห่มของมึงอ่ะ อันนี้เลย กูสับแล้วสับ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 เลย สอยแม่งตายครับ ดึงมันนะต้องดึงครับไอ้ตรงนี้ต้องดึงก่อน โอเคโอเค แล้วก็สับมันครับสับมันคอมโบบีครับ ใครที่เอาท่านี้มาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันสะใจมากในการใช้แต่ละครั้ง มานี่ดิ มานี่ก่อน ลงมานี่ลงมาลงมาสิเว้ย อันนี้ก็ตายนะฮะแล้วตรงนั้นก็จะตรงที่มันถูกผนึกไว้ก็จะเปิดออกนะครับ ไอ้ เหล็กอะไรพวกนี้นี่ ไม่ต้องไปกังวลกระวายนะครับเพราะว่า เมื่อถึง mission ที่รู้สึกจะเป็น mission ที่13 14เนี่ยแหละฮะพอเราได้เล่นดันเต้ปุ๊บเนี่ยเราแล้วถ้าเรามาถึงจุดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปตีตรงนั้นได้แล้วก็มันจะเปิดออกนะครับ นะวิ่งอะไรวะ talisman นะครับ วิ่งเฮียอะไรอย่างนะฮะ เป็นเฮียก้อนเหลี่ยมๆแล้วโดดไปข้างบนครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บขวาฮะ แจ๊ ซ้ายครับ ปุ๊บเฮีย โอ้โหมีดเลยกูปุ๊บลงไป ตรงนี้นี่เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะครับให้ผมไปเก็บ แต่ผมขี้เกียจเก็บละ ต้องเก็บแล้วแหละปุ๊บเจอเงิน แล้วก็ใส่คอมโบไปครับให้มันแตกฮะ สับมันครับ ก็สับสองที ฮึบฮึบ ยาฮูตกมาอีกแล้วกู มือ200,000ครับแสดงว่ามีสมบัติครับแต่ว่าผมไม่รู้ตรงไหนฮะเลยไม่เก็บนะครับ รู้สึกว่าใต้ล่างนี่มันจะมี Holy Water อยู่นะครับนั่นไงฮะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วดูดนั่นแหละฮะ Holy Water ครับ โอเคฮะได้ของเทพมาแล้ว ก็สบายนะครับ โดดไปเนโร โดดไปเลยตรงนี้อะไรวะอู้ ดึงโอ้โหเยอะจริงๆจะลงมาแล้วนะอู้ อะไรบางอย่างออกไปรู้โล่งๆมันหลอกกูเหรอ เย้เฮ้ยมี Holy Water กันหนึ่ง หรือเปล่าแม่งหลอกกูอีกแล้วครับ ความโลภนี่มัน ตึงใจจริงๆนะครับ โดดไป เนโรอังเจโลโดนไป อีก ไอ้เหี้ยผ่านแล้วครับแล้วเราก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้นะครับนี่ฮะ เราก็ต้องกลับทางเดิมครับซึ่งก็ต้องเจอไอ้พวก ขาเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ไอ้พวกออกเป็นแขนเป็นขาเป็นขาเป็นขาไม่รู้ ลุยมันครับ สับมันด้วยฮะ เราจะต้อง ผมเองครับขี้เกียจรออะไรอยู่แล้วครับก็ใช้ความสะดวกของเนโรเนี่ยฮะในการเดินครับอุ้ยต่าง ยิงมันก็สบายแล้วเข้าใจ ขึ้นมานี่มา วันนี้เอ้ามีก็ ฟันแล้วฟัน ตามด้วยมานี่ อะไรวะมึงไม่ยอมตายวะฮะ ฮะไม่ตายวะสัตว์ลงมานี่ลงมาตายมา ปราบมากนะ ไม่ตายดีๆไม่ตายใช่ไหม เฮ้ยตัวแล้วอู้ ดึงแม่งหมัดไส้มานี่มานี่ Come on man Come on man เฮ้ย Yeah let's go yeah okay เอาละฮะเราก็ต้องไปต่อนะครับ ตรงกันไปเลยฮะตรงนี้ผมก็เอาละครับเจออีกแล้ว มันมาทุกที่จริงๆปีศาจมันเป็นอะไรวะอ้าวตัวน้ำแข็งสนุกแล้วครับอย่างนี้ เอาละมึงเจอกันหน่อยมาเหวี่ยงมาก เอากระตุกกระตุกแม่งมีกระตุกด้วยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อ๋อมีตัวข้างหลังอ่ะ เอ้ยเอาดิเอาดิมานี่มานี่ ไอ้นี่แบบโอ้โหอะไรกันมันแล้วเนี่ย เอาเหมือนหายตัวอยู่ที่เดิมเซิร์ฟที่อะไรเนี่ย ไป ฮิว โอ้ยสัตว์ โยนใส่ตัวมากเลย โอ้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  มันยิงเหรอ มาหากูมาโอเคจ้าเอ๋ คอแต่อะไรคว่ำเลย ไว้ซะ เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยนะฮะก็อัดมันเข้าไปครับ สับมัน โอเคครับก็เคลียร์ครับ ถ้าจะไม่ผิดนี่ถ้าจะเข้าประตูไหนวะ มันจะจบก่อนไม่รู้มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าลืมไป เป็นกำแพงฮะผมลืมแล้วว่าประตูไหน ประตูนั้นเนี่ยเรา เจอกับบอสนะครับเราก็ต้องเข้าประตู ที่มัน เราเข้าประตูนั้นมาปุ๊บ เราต้องเข้าประตูที่มันอันไหนวะแม่งเอ้ย มาลืมทำอะไรตอนนี้วะเนี่ยเดินไปก่อน เดินไปก่อนนะผมคิดไม่ออก นี่คือเข้าไปเอาจิโรเบต ตรงไปอีก รู้สึกว่าจะเป็นทางนี้นะ เป๊ะครับใช่ครับโอ้วันนี้มีตังค์อีกแล้วเหรอ โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ตัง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  ก็ โอ้โห นี่แหละฮะจุดที่ผมชอบฮะที่บอกฮะ มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ฮะก็เลยได้เงินนะ เอาเลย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 รู้อะไรครับฟันไม่ได้ เฮ้ยกระตุก โอเคครับยังไม่โดดครับ หมุนกลับมา Devil May Cry ได้เกิดเล่นภาคแรกนี่จะมี ความร้อนหน่อยๆนะครับแต่พอมาเล่นภาคนี้นี่มันหมดไปแล้วความร้อนปุ๊บโดนไปเย้ พอถึงตรงนี้ครับจะเห็นว่าเสามีรอยแตกนะครับให้เราทำการ ฟันมัน แล้วก็จะเกิดบูวี่ครับที่เนโรนั้น เหวี่ยงไอ้เนี่ยเข้าไปชนกับรูปภาพของไอ้หอกหักนั่นนะครับ ไปเลยแล้วกันครับนี่ฮะเข้าไปด้านในครับ เอาเกมแม่งกลับด้านเอา ผมก็ใช้จอยเล่นนะครับไม่ใช้คีย์บอร์ดฮะไม่ถนัดเกมนี้ถ้าใช้คีย์บอร์ดนี่มันจะ ไม่มันเลยนะครับ มีอะไรไหมเอ่ย มีประตูให้เข้าครับ ปั๊มไว้ก่อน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  ถ้ากดแบบนี้นี่ให้กดถ้าเกิดเป็นเกม PlayStation มันก็คือ L2 ครับ ย้ำๆครับย้ำค้างย้ำค้างย้ำค้างครับแล้วมันก็จะขึ้นครับ อ๋อทางนี้คุ้นๆอยู่อ๋อถ้าเกิดเราเล่นเป็นดันเต้เนี่ยทางที่วิ่งกลับมาทางนี้เนี่ยเลือดจะลดเรื่อยๆครับเพราะมันมีแก๊สพิษฮะ ส่วนตรงนี้นี่เข้าไปเจออะไรวะลืมไปแล้ว อ๋อจะเป็นมูฟวี่ครับที่ ไอ้เท่านี่มันนอนอยู่บนนั้นนะแล้วก็มีไอ้เคโดเนี่ยทุกชื่อเคโดเชโดหรืออะไรสักอย่างนึงฮะพี่ชายของคีเรียที่เป็นนางเอกนะครับยืนเฝ้าอยู่ครับแล้วก็ต้องตกใจกับสภาพของไอ้แก่เนี่ยฮะดูครับพึบครับพึบดิตาแดงแป๊ดเลยแม่งโดนแมงหวี่ตอดตา นี่ฮะ ไม่ดูแล้วครับแล้วก็จบ mission ครับโอ้มันสั้นเหลือเกินทำไมมันถึงสั้นขนาดนี้วะเนี่ยโอเคครับ ระดับ B นะฮะก็ลากันไปก่อนครับกับ mission ที่ 5 นะครับโอ้10 นาทีครับก็ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ